ดาวนิบิรุ บันทึกของชาวซูเมเรียน ที่มาพร้อมกับหายนะของโลก น่าแปลกใจที่ชาวซูเมเรียนโบราณกว่า เจ็ดพัน ปีก่อน เจริญก้าวหน้าทางด้านดาราศาสตร์อย่างน่าพิศวง ความรู้หลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับดาราศาสตร์ที่นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เพิ่งค้นพบ แต่ชาวซูเมเรียนกลับรู้มาก่อนล่วงหน้าถึง เจ็ดพัน ปี ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่งุนงงกับความรู้ของชาวซูเมเรียน กับคำถามที่ว่าพวกเขาได้ความรู้มาจากไหน แต่ในบันทึกโบราณเหล่านี้ได้ตอบคำถามอย่างชัดเจนแล้วว่า ความรู้เหล่านี้มาจากพระเจ้าต่างดาว มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วว่า คนในยุคหินเมื่อ เจ็ดพัน ปีก่อน จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ได้ และหากเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องจริง ตามที่ชาวซูเมเรียนโบราณบันทึกไว้ ความรู้ทางดาราศาสตร์ก็ตรงกับที่นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เพิ่งค้นพบในทางดาราศาสตร์ และก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ค้นพบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับหายนะโลก ที่จะเกิดขึ้นจากดาวเคราะห์ยักษ์ในตำนานที่ชาวซูเมเรียนบันทึกเอาไว้ มันจะโคจรเข้ามาใกล้โลกของเราทุก สามพันหกร้อย ปี ตามรอบวงโคจรของมัน หากคำนวณตามระยะเวลาเหตุภัยพิบัติโลกที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับน้ำท่วมโลก และหากเราพบว่ามันใกล้เคียงกับเวลา สามพันหกร้อย ปี ก็แปลว่าดาวมรณะนี้กำลังเข้าใกล้โลกของเราเข้ามาแล้ว ชาวซูเมเรียนนับดาวนิบิรุว่าเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ สิบสอง ในระบบสุริยะของเรา ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เรียกดาวปริศนาในตำนานนี้ที่กำลังพยายามค้นหาว่าดาว Planet X หรือดาวเคราะห์ดวงที่ สิบ โดยที่ไม่ได้นับรวมดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ แต่ชาวซูเมเรียนเรียกดาวนิบิรุว่าเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ สิบสอง เพราะเขาเรียกขานตามที่พระเจ้าของพวกเขาสอนเอาไว้ อนันนาคีพระเจ้าของชาวซูเมเรียนได้นับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เป็นสมาชิกของระบบสุริยะด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้ ดาวนิบิรุจึงกลายเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ สิบสอง ซึ่งระบบการจำแนกดาวของชาวซูเมเรียนก้าวไกลและน่าพิศวง แม้ว่าดาวดวงนี้จะเป็นสมาชิกของระบบสุริยะ แต่พฤติกรรมของมันก็แหวกแนวออกไปจากสมาชิกดวงอื่นๆ โดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านวงโคจรที่เป็นปริศนาของมัน ซึ่งนอกจากจะกินระยะทางมากกว่าเพื่อนแล้ว วงโคจรของดาวนิบิรุยังเป็นวงโคจรแบบคู่ ไม่ได้เป็นดาวเคราะห์วงโคจรเดี่ยวเหมือนดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะของเรา นั่นก็หมายความว่าดาวนิบิรุเป็นดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ถึงสองดวง นั่นจึงทำให้ปริศนาการมาของมันยังคงลึกลับ โดยที่นักดาราศาสตร์สมัยใหม่ยังไม่อาจคาดการณ์เกี่ยวกับวงโคจรของมันได้ ตามจารึกโบราณของชาวสุเมเรียนกล่าวว่า ดาวฤกษ์สองดวงดังกล่าว ดวงหนึ่งก็คือดวงอาทิตย์ของเรา ส่วนอีกดวงหนึ่งนั้นเป็นดาวฤกษ์ที่เย็นกว่าดวงอาทิตย์ และในขณะนี้นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็ยังไม่สามารถค้นพบดาวดวงนี้ ซึ่งเป็นไปได้หรือไม่ว่าดาวฤกษ์อีกดวงหนึ่งที่ชาวซูเมเรียนเรียกว่าดวงอาทิตย์อีกดวงที่เย็นกว่า อาจจะเป็นดาวเนมเมซิส ดาวฤกษ์คู่แฝดของดวงอาทิตย์ ที่นักดาราศาสตร์หลายท่านได้ตั้งทฤษฎีเอาไว้ว่ามันน่าจะมีอยู่จริง คำว่าเย็นกว่าอาจหมายถึงส่องแสงสว่างน้อยกว่า ดาวดังกล่าวปัจจุบันยังไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนใดรับรองมันอย่างเป็นทางการ ดาวนิบิรุใช้เวลาเดินทางมากกว่า สามพันหกร้อย ปี ในการโคจรกลับมาโลกของเราอีกครั้ง คนโบราณที่เป็นบรรพบุรุษของเราได้เคยเห็นดาวนิบิรุมาแล้ว เพราะมันมีบันทึกเกี่ยวกับดาวหางสีแดงขนาดใหญ่ในหลายๆชนชาติ ในระยะเวลาที่ปรากฏมีการบันทึกไว้ในอารยธรรมต่างๆในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ชิเชเลียชิดชิน ได้อธิบายไว้ในหนังสือของเขาว่า รอบ สามพันหกร้อย ปี หรือวงโคจรของดาวนิบิรุนั้น ชาวซูเมเรียนเรียกมันว่า ชา หรือซา ซึ่งมันมากกว่า สามพันหกร้อย ปีของโลกเล็กน้อย อนันนาคีผู้มาจากดาวนิบิรุได้มาเยือน พัฒนาและครอบครองโลกของเรา เป็นระยะเวลามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ชา หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ รอบของวงโคจรดาวนิบิรุ รอบละ สามพันหกร้อย ปี ก็เท่ากับว่าเผ่าพันธุ์อนันนาคีเคยครอบครองโลกกว่า สี่แสนห้าหมื่น ปี ในขณะที่บรรพบุรุษของมนุษย์ยังไม่ถูกสร้างขึ้น โลกมีแค่สายพันธุ์ของลิง มีการจัดตั้งรัฐบาลอาณานิคม การทำเหมืองแร่ และการขุดค้นทรัพยากร จนกระทั่งวาระสุดท้ายของอารยธรรมนี้ ที่ถูกกลืนหายไปในไฟสงคราม เป็นสงครามขนาดใหญ่ที่ทำลายล้างอารยธรรมเมโสโปเตเมีย อียิปต์ และอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุบางส่วน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ห้าพัน ปีมาแล้ว ชาวซูเมเรียนรู้จักดาวดวงนี้ก่อนนักดาราศาสตร์ปัจจุบันตั้ง หกถึงเจ็ดพัน ปี ทำไมชาวซูเมเรียนโบราณจึงมีความรู้ทางดาราศาสตร์ก้าวไกลขนาดนั้น ชิดชินให้ข้อสรุปจากการศึกษานับสิบปีของเขาว่า นั่นเป็นเพราะบรรพบุรุษของชาวซูเมเรียนไม่ได้มีรกรากเดิมอยู่บนโลกนี้ พวกเขามาจากที่อื่น มาจากดาวดวงอื่นที่ไกลโพ้นที่มีชื่อว่าดาวนิบิรุ หลักฐานที่ชิดชินนำมาแสดง เขาได้ศึกษาทั้งดาราศาสตร์และเจาะลึกลงไปในเรื่องราวที่บรรพชนทิ้งเอาไว้ให้พวกเรา ซึ่งเป็นอนุชนรุ่นหลัง หลักฐานที่ยังคงอยู่และสืบทอดเจตนารมณ์ของผู้ที่ต้องการถ่ายทอดมากที่สุด ก็คือบันทึกทางศาสนา เพราะว่าความเชื่อศรัทธานั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรื่องราวสืบทอดต่อกันมา ไม่มีขาดตกบกพร่อง ตัวอย่างที่ดีในการสืบทอดมานี้ได้แก่คัมภีร์ไบเบิลและคัมภีร์พระเวทของอินเดียที่มีการถ่ายทอดกันมาปากต่อปาก โดยไม่มีตกหล่นหรือขาดหายไปนับพันพันปี จนกระทั่งมีการคิดค้นตัวหนังสือขึ้นมา การบันทึกจึงได้เริ่มขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างศาสนากับมนุษย์เป็นกุญแจเพียงดอกเดียวที่จะไขไปสู่เรื่องราวอันเป็นจุดกำเนิดของมนุษยชาติได้โดยไม่ลืม แม้ว่าผู้เข้มแข็งจะเขียนหรือบิดเบียนประวัติศาสตร์ได้ แต่ผู้เข้มแข็งทั้งหลายไม่อาจจะบิดเบือนศรัทธาและจารึกอันศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาให้เป็นอื่นไป จากเรื่องราวของพระเจ้าและทูตสวรรค์ที่กล่าวถึงในพระคัมภีร์พันธสัญญาเก่า ซึ่งในนั้นได้ใช้คำว่า นิฟิลิม ซึ่งแปลว่า those who come down หรือ come down from where มาสู่โลกจากที่ใด นอกจากนั้นคำอื่นๆ เช่น ไอโลฮิม ซึ่งหมายถึงพระเจ้า จุดนี้เองทำให้การเริ่มต้นสืบสาวราวเรื่องของชิดชินเกิดขึ้น เขาเสียเวลาไปหลายปีกับโบราณสถานและแหล่งอารยธรรมต่างๆทั่วโลก และในที่สุดเขาก็ได้เขียนลำดับการวิจัยออกมา ชิชาเลียชิดชิน นักภาษาศาสตร์ผู้มีความสนใจในอารยธรรมซูเมเรียนอย่างลึกซึ้ง ได้ทำให้ทั่วโลกต้องหันมามองทฤษฎีของเขา เมื่อเขาได้เขียนหนังสือชื่อ Planet X ออกมาเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ในส่วนของเนื้อหากล่าวถึงดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่มีขนาดใหญ่และมีวงโคจรกว้างมาก มันเป็นดาวเคราะห์ยักษ์สีแดงที่ถูกเรียกขานโดยชาวซูเมเรียนโบราณว่านิบิรุ ซึ่งเราจะพบชื่อที่หมายถึงสิ่งเดียวกันในตำนานของชาวบาบิโลเนียนโบราณ นั่นก็คือมาดุก จารึกโบราณแห่งลุ่มแม่น้ำไทกริส ยูเฟรติสนี้ กล่าวถึงสิ่งที่น่าพิศวงอยู่หลายประการ เช่น ดาวนิบิรุดวงนี้เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญากลุ่มหนึ่ง เรียกตามภาษาสุเมเรียนว่า อนันนาคี ผู้ที่ได้ติดตามประวัติศาสตร์และศึกษาคัมภีร์ไบเบิลจะรู้จักอนันนาคี ตามชื่อที่เรียกนี้ในไบเบิลว่า นีฟิลิม อันหมายถึงผู้มาจากเบื้องบน ชิดชินเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีความเจริญทางเทคโนโลยีจนถึงขั้นสามารถท่องเที่ยวไปมาในอวกาศได้ พวกเขาเคยครอบครองโลกของเราในอดีต และถูกยกให้เป็นพระเจ้าของคนโบราณ ด้วยเทคโนโลยีสูงส่ง อนันนาคีได้เดินทางมาถึงโลกของเราเมื่อประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ปีที่ผ่านมา โดยหลักฐานที่ปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบัน ก็คือหลักฐานตามจารึกโบราณ และแหล่งอารยธรรมโบราณแหล่งต่างๆ ในแทบทุกแห่งของโลก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของเราด้วยนะครับ อย่าเชื่อในทุกข้อมูลที่เรานำเสนอ เพราะเราก็ไม่ใช่ผู้รู้ เราเป็นเพียงผู้ไม่รู้เช่นเดียวกัน เราเพียงแค่ต้องการค้นหาความจริงในสิ่งที่ไม่มีใครรู้ หรือรู้แต่ปิดบังเอาไว้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ